หลาย ๆ คนนะคะอาจจะมองว่าเอ้ย Data สำคัญไหม ในยุคนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่จริงแล้ว Data ค่ะ มันสามารถเอาไปพัฒนาได้หลายมุมมอง เราสามารถเอา Data ไป predict อนาคตได้เงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ กรุณาตัธนาวรากุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาลค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ มี software house อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปกติแล้วอะค่ะ คนส่วนใหญ่ก็จะไม่เห็นค่าของ Data แต่ว่าที่จริงแล้ว Data ค่ะ มีมูลค่ามากกว่าที่เราคิดอีก ตอนนี้ค่ะ ด้วยความที่เทรนด์หลังจากโควิดที่ผ่านมา คนอะก็จะ transfer จากยุคอนาล็อกไปสู่ดิจิตอลใช่ไหมคะ เราก็จะมี Data ที่อยู่ในระบบของเราในทุกๆ business อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ Data ค่ะ มันสามารถเอาไปพัฒนาได้หลายมุมมอง ก็อย่างเช่นการทำ Marketing เงี้ยค่ะ เราสามารถ segment ลูกค้าได้ หรือว่าการเอาไป forecast ว่าเราอ่ะยิง ad ได้ถูกจุดไหมอะไรยังไงเงี้ยค่ะ รวมไปถึงเราสามารถเอา Data ไป predict อนาคตได้เงี้ยค่ะ ประทับใจทุกๆอย่างเลยค่ะ เนื้อหาการเรียนผู้สอนที่มีความเป็น professional แล้วก็อยู่ใน field ของ Data อยู่แล้ว รวมไปถึง TA ด้วยเงี้ยค่ะ เพื่อนร่วมคลาสเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้จักทุกคน แต่ว่าอย่างน้อยทุกคนก็มีความตั้งใจเดียวกันนะคะ ที่จริงคอร์สเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะ basic สำหรับทุกคน ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้อง coding เก่งตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะไม่ต้อง technical ขนาดนั้นเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาเรียนได้เหมือนกัน